มือใหม่อยากขายออนไลน์นะคะ พี่มดมี สาม เรื่องสำคัญที่จะทำให้เราสำเร็จนะคะบนโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าการทำธุรกิจเสริมก็ตามนะคะหนึ่งเลยก็คือเราจะต้องสร้างพลังให้กับตัวเอง สร้างพลังสำคัญยังไง สร้างพลังจะทำให้เรามีพลังแล้วเลือกพลังถูก เราจะไปได้จนสุดนะคะ จนสุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนาะสองก็คือเลือกสินค้า เลือกสินค้าเลือกยังไงให้ตรงจริต เลือกยังไงที่ทำให้เราไม่ล้มเลิกระหว่างทางนะคะสามก็คือการเลือกแพลตฟอร์ม เลือกแพลตฟอร์มก็ต้องเลือกให้ถูกจริตนะคะ แล้วถ้าไม่ถูกจริตก็จะไปไม่สุดเหมือนกันนะคะ โอเคไหม เพราะทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ใจเรานี่นะคะ ถ้าใจเราตรงจริตแล้วเราจะมีความสุขในทุกๆกิจกรรมที่เราทำเนาะ อันดับแรกนะคะ ต้องมาเริ่มต้นที่การสร้างพลังให้ตัวเองก่อน พี่ว่าถึงบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ คือพลังจากใจเรานี่นะคะ พลังจากใจเรานี่เลยเนาะ ถ้าพลังของเราไม่มีนะคะ อย่างอื่นก็คือไม่ไหวแล้ว ไม่มีทางไปนะคะ โอเคไหม อันดับแรก พลังอันดับแรกนะคะ มาจากอะไร ถ้าพ่อแม่เราจะต้องมีความสุข มีความสำเร็จ มีอาหารการกิน มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดี ลูกชายนะคะ หรืออ่าอยากให้สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงที่เรานึกไม่ถึงกันก็คือ ต้องการให้สังคมยอมรับ โอเคไหม ถ้าใครเป็นอันนี้อยู่ yes เอาไว้นะคะ ต้องการให้สังคมยอมรับ ถ้าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกหรือไม่มีอะไรเลย ตัวเรา เราต้องการให้สังคมยอมรับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดิ้นไปเพื่อให้มันสุดถึงเป้าหมาย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็พี่มดมีแรงบันดาลใจมา มาสร้างให้เพิ่มก็คือ โดยตัวพี่มดเริ่มต้นขายออนไลน์ เพราะว่าลูกชาย ลูกชายพี่มดออกมาจากคลอดเนี่ย เจ็ดวันคือแอดมิด แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเอกชนเขาเปิดแลบเลยเช็คคืนเดียวรู้เลยว่าลูกพี่มดติดเชื้อในกระแสเลือด โอเคไหม แต่พี่มดอ่ะไม่มีเงิน พี่มดไปโรงพยาบาลรัฐบาล พี่มดหอบลูกไปโรงพยาบาลรัฐบาล ต้องรอผ่าตัด สี่ เดือน ใน สี่ เดือนที่รอผ่าตัดลูกพี่มดติดเชื้อทั้งหมด สาม ครั้ง สาม ครั้งนี่ยาฆ่าเชื้อเดินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน คือ สี่ เดือนนี่คือเดินมีชีวิตอยู่ได้ด้วยยาฆ่าเชื้อ พี่มดอ่ะ ลูกพี่มดอ่ะ เอ่อ ลิ้นปิดเปิดระหว่างท่อปัสสาวะกับลิ้นกับไตมันไม่ปิดมันไม่ทำงาน ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่ผ่าตัด ติดเชื้อตลอดเวลา ในระหว่างที่มารอผ่าตัดนี่คือต้องเสียบสายให้ปัสสาวะเนี่ยโฟลว์ตลอดนะคะ พี่มดมันคิดเลยว่าถ้าพี่มดมีเงิน หลังจากลูกพี่มดออกมาแล้ว ถ้าพี่มดมีเงิน ลูกพี่มดไม่ต้องรอถึงสี่เดือน แล้วลูกพี่มดก็ไม่ต้องเสียบสายอันนั้นอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม นี่คือแรงบันดาลใจของพี่มดว่า เฮ้ยพี่มดต้องหาเงินนะ หลังจากลูกพี่มดป่วยแล้วเราไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครอบครัวของเราอีก ดังนั้นเงินค่ะสำคัญ อืม แล้วก็เลยเป็นที่มาของ